มันอันตราย เครื่องมือสื่อสารไร้สายยี่ห้อทันสมัยสั่นอืดๆเป็นสัญญาณบอกว่ามีคนต้องการติดต่อผู้เป็นเจ้าของ ชัยงัวเงียตื่นขึ้นเหลือบมองนาฬิกาติดผนังเห็นว่าเวลานั้นจวนเที่ยงเข้าไปแล้วขาดเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้น หรือจะเป็นบริษัทที่ยื่นใบสมัครไว้ ชัยครวญกับตนเองในใจยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ทว่ายังคงไม่กระดิกกระเดี้ยวตัวไปรับโทรศัพท์ปล่อยให้มันสั่นอืดๆอยู่แบบนั้น กระทั่งสายตัดไปจึงเพิ่งจะเอี้ยวตัว อาจจะเป็นเพราะความกระตือรือร้นเป็นศูนย์เช่นนี้กระมังที่ทำให้เขายังครองสถานะคนตกงานมาแล้วร่วม 3-4 เดือน เพียงครู่เดียวเท่านั้นโทรศัพท์ก็สั่นอืดๆอีกครั้งคราวนี้ชัยไม่รอช้าหากยังมัวเล่นตัวอยู่เห็นท่าจะเหลวไม่ได้งาน ทว่าเมื่อหยิบเอามาแล้วแลเห็นว่าชื่อผู้ติดต่อเป็นใครหัวใจที่พองโตกลับเหี่ยวเฉาลงแทบจะในทันที ครับแม่ ได้งานหรือยัง ประโยคคำถามซ้ำๆที่ทำให้ชัยไม่อยากรับสายจากบิดามารดายังผลให้เขากอกตามองบนตอบเสียงเฉื่อย ยังถ้าจะบ่นก็แค่นี้ก่อนนะแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้จะว่าจะบ่นอะไรให้ทั้งนั้นละไอ้ลูกคนนี้ แม่จะโทรถามว่าแกอยากทำงานที่กรมป่าไม้ไหมช่วงนี้เขาเปิดรับคนนอกต้องการคนเยอะๆเอาไว้จัดการไฟป่า พ่อแกฝากให้ได้รู้จักกับคนในนั้นอยู่ เฮ้อไม่เอาเรียนจบป.ตรีมาจะให้ไปบุกป่าฝ่าดงทำไมเหนื่อยเปล่ายุงก็เยอะ เขาให้เป็นหมื่นต่อเดือนกินอยู่ฟรีแกก็มาทำรองานก่อนก็ได้นี่นะถ้ามาเขาก็รับแกเลย ชัยนิ่งไปครูแกอีกแค่เข้าป่านั่งนั่งนอนนอนรอไฟป่าซึ่งไม่รู้จะเกิดขึ้นไหม ที่พักฟรีอาหารฟรีได้เงินเป็นหมื่นย่อมดีกว่าการเป็นอยู่ในทุกวันนี้ที่เงินเอาแต่ลอยออกจากกระเป๋าเป็นแน่ ไต่ตองดูแล้วจึงเห็นเหตุผลอันสมควรที่จะตกลง ไปหาเขาที่ไหนแล้วแม่แล้วไปติดต่อใคร ปลายสายบอกชื่อสถานที่ซึ่งก็ไม่ใช่ที่อันห่างไกลกรมป่าไม้ใกล้บ้านเกิดของชัยนั่นเอง รายละเอียดทุกอย่างแม่เขาบอกครบถ้วนได้ยินชัดถนัดหูทว่าชื่อของผู้ที่ตนเองจะต้องไปติดต่อซึ่งได้ความว่าพ่อฝากฝังเอาไว้แล้วสัญญาณดันมาขาดห่วงไปพอดีจะถามซ้ำก็ไม่ทันการสายตัดไปเสียแล้ว ชัยนั่งรอว่าแม่จะโทรกลับมาอีกไหม ก็เงียบไอ้ครั้นจะโทรกลับไปก็ขี้เกียจอย่างไรเสียสถานที่ตั้งเราก็รู้แล้วไปถึงก็ถามหาเอาก็ได้ ไอ้คนที่เราต้องไปฝากตัวแม้จะรับรู้รายละเอียดจากปลายสายเพียงตำแหน่งและช่วงท้ายของชื่อว่านายเท่านั้นแต่ก็ไม่เป็นปัญหา ฉลาดเสียอย่างเรื่องแค่นี้ไม่ยาก ว่าแล้วชัยก็ลุกจากเตียงดูดวิญญาณที่นอนกิ้งเขือกตั้งแต่เที่ยงเมื่อวานตรงเข้าไปอาบน้ำเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าฝากห้องกับทางเจ้าหน้าที่ดูแลบอกว่าจะกลับบ้านสักระยะพร้อมทิ้งเบอร์ติดต่อทั้งของตนและของมารดาหากกลับมาไม่ทันจ่ายค่าเช่าหรือมีปัญหาต้องติดต่อเร่งด่วน นั่งวินไปยังบขส.จับรถขึ้นเหนือบ้านเกิดพร้อมหัวใจที่พองยุบยุบเมื่อคิดถึงรายได้ตอนสิ้นเดือน ครั้นแล้วก็ผล็อยหลับไปตามวิสัยคนขานอีกไม่กี่วินาทีต่อมา กว่า 5-6 ชั่วโมงที่รถแล่นไปตามถนนสายหลักจอดพักรับส่งผู้โดยสารตามสถานีเป็นครั้งคราว ที่สุดชัยที่ตลอดทางหลับลูกเดียวไม่สนสี่สนแปดก็มีอันต้องสะดุ้งเมื่อเสียงใสหวานกังวานแว่วของพนักงานบริการตะโกนบอกปลายทาง อุตรดิตถ์ค่ะอุตรดิตถ์ งัวเงียมาก็พบสองข้างทางอันคุ้นตาอีกไม่เกิน5 นาทีรถคงจอด ทว่ายามนั้นมืดค่ำเต็มทนนาฬิกาข้อมือบอกเวลาเกือบ2 ทุ่ม นั่นไม่ใช่ปัญหาที่จะทำให้ชัยต้องตระหนก แม้รถโดยสารที่จะพาเข้าหมู่บ้านจะหมดไปตั้งแต่5 โมงเย็นแต่แท็กซี่แบบเหมายังจอดอยู่ให้เกลื่อน ราคาไม่แพงเท่าไหร่ให้แบงค์500ยังมีทอนแม้ระยะทางจะไกลเกือบ100 กิโลก็ตาม ใช้ทำประจำมันสะดวกกว่าการต้องไปเบียดเสียดกับผู้โดยสารคนอื่นบนรถสองแถวเป็นไหนๆ ไปทำอะไรที่กรมป่าไม้ล่ะมาเสียมืดค่ำเฉียว ไปทำงานนะครับพอดีติดต่อเขาไว้แล้ว ชัยตอบคำถามคนขับรถตามประสาผู้โดยสารเมื่อถูกถาม อ๋อช่วงนี้ไฟป่าเกิดบ่อยด้วยอันตรายเมื่อเดือนที่แล้ว พลขับยังพูดไม่ทันจบประโยคก็มีอันต้องชะงักไปเมื่อมีสายเข้า จากที่ฟังดูคงเป็นผู้โดยสารขาประจำกำมังเพราะมีการนัดแนะเวลากันเรียบร้อย ใช้ได้โอกาสพลิกตัวนั่งตะแคงหน้าผากแนบกระจกแล้วหลับตาเสียการสนทนาอันน่าอึดอัดจะได้จบลง นิสัยส่วนตัวเป็นคนที่ไม่ชอบพูดกับใครที่ไม่สนิทด้วยอยู่แล้ว คนขับวางสายหันกลับมาจะคุยต่อแต่เมื่อเห็นว่าผู้โดยสารหลับไปแล้วจึงได้แต่บ่นลอยๆเอาหลับไปซะแล้ว <laughs> ไม่ได้หลับหรอกลุงแต่ผมขี้เกียจคุยรำคาญ ชัยบ่นในใจต่อให้นั่งทนนั่งนิ่งเมื่อยขบในท่านั้นเขาก็ยอมดีกว่าต้องสนทนาตอบโต้กันไปมามันไร้สาระเปลืองเวลาไร้ประโยชน์ ชั่วโมงเศษต่อมาคนขับก็พาชัยมาถึงจุดหมาย หลังจากจัดการเรื่องค่าโดยสารเรียบร้อยชัยก็ถูกปล่อยตัวให้ยืนอ้างว้างเดียวดายอยู่หน้าป้ายปูนขนาดใหญ่ของกรมอุทยาน มืด มืดทั้งจุดที่ยืนอยู่และภายใน มืดมิดและไม่เห็นสิ่งใดเลยนอกจากม่านกำมะหยี่สีกรมท่าเข้ม เป็นของทางการแท้ๆทำไมไม่ต่อไฟเข้ามาวะ มาหาใคร ชัยสะดุ้งสุดตัว เมื่อจู่ๆมีเสียงเอ่ยถามต่อท้ายประโยคที่ตนบ่นชนิดลิ้นไม่ทันเข้าปาก เหลียวซ้ายแลขวามองหาต้นเสียงก็เห็นเพียงความมืด แล้ววินาทีต่อมาแสงสว่างจากไฟฉายก็อุบัติขึ้น ผู้ถือนอนอยู่บนเปลที่ผูกกับต้นไม้ห่างจากจุดที่ชายอยู่ไม่น่าเกิน10 ก้าว แสงสลัวรางยังสาดส่องให้เห็นเปลอีกจำนวนหนึ่งผูกรั้งกับต้นไม้และตุ่งหอยบ่งบอกว่ามีคนนอนอยู่ด้านใน ว่าอย่างไงมาหาใครมาทำอะไรดึกๆดื่นๆแบบนี้ ผมมาทำงานครับเห็นว่าพ่อติดต่อเอาไว้ให้แล้วบอกว่ามาถึงก็ทำงานได้เลย ผมชื่อชัยครับ เงียบเงียบไปอึดใจใหญ่จนชัยเริ่มตำหนิแม่ว่าเห็นทีจะเหลวกำมัง พร้อมกันนั้นก็ขุดด่าตัวเองอยู่ในใจด้วยว่าแทนที่จะลงรถแล้วจะโทรสอบถามรายละเอียดกับแม่อีกครั้ง ติดต่อใครไว้ล่ะ เอาละสิคำถามนี้ยากเหลือแสน ชัยรู้แค่ว่าคนที่รับเขาเข้าทำงานเป็นผอ.และมีชื่อท้ายว่านายนอกนั้นเขาไม่รู้อะไรเลยจึงต้องตอบไปตามซื่อ ผอ.ในอะไรสักอย่างนี่แหละครับ พอดีตอนแม่บอกชื่อมาผมฟังไม่ถนัด เงียบอีกครั้งแต่คราวนี้ทิ้งช่วงสั้นผอ.วินัยใช่หรือเปล่า ครับคิดว่าคงใช่ ชัยตอบตามจริงเพราะชื่อมันก็ดูคล้องจองกันอยู่ คนเราหากจะตั้งชื่อที่ลงท้ายด้วยนายวินัยคือชื่อที่ผุดเข้ามาในสมองเป็นชื่อแรก อ๋อ งั้นก็ตามมาเลย ฉันเองละผอ.วินัยไม่คิดว่าจะมาเร็วขนาดนี้ ปงเปไม่ได้เตรียมไว้ไปนอนที่บ้านพักก่อนก็แล้วกัน ชายเดินตามชายผู้อ้างชื่อว่าเป็นผอ.วินัยไปแบบงงๆ หนึ่งคือเอาได้จะไปโชคดีป่านนี้มาถึงก็พบตัวคนที่จะรับตนเองเข้าทำงานโดยง่าย สองคือ ได้ยินว่ามีบ้านพักแล้วเหตุใดจึงมาผูกเปนอนกันที่หน้าที่ทำการแบบนี้เล่าซ้ำคนอื่นๆยังไม่มีท่าทีว่าจะสะดุ้งสะเทือนเลยแม้แต่น้อยทั้งที่ตนเองกับผอ.วินัยสนทนากันเสียงไม่ใช่เบาๆเราก็มานอนกันแบบนี้ประจำนั่นละ จุดที่นอนกันมันใกล้ทางด่าน เมื่อยามเกิดไฟป่าเห็นแสงวอมแวมก็กระโดดขึ้นท้ายรถไปได้เลย บ้านพักมันอยู่ลึกเข้าไปกว่าจะออกมากว่าจะเตรียมตัวมันเสียเวลา อีกอย่างนอนกันตรงนั้นก็เหมือนยามเฝ้าระวังหรือพวกร้อยเวรที่รอรับแจ้งเหตุของตำรวจเผื่อชาวบ้านต้องการความช่วยเหลือมันจะได้ง่ายหน่อย นั่นยิ่งทำให้ชายงงหนัก เหตุใดผอ.วินัยที่เดินนำหน้าจึงตอบคำถามที่อยู่ในใจตนได้ราวกับได้ยิน เกือบ10 นาทีในการเดินฝ่าความมืดที่มีเพียงไฟฉายกระบอกเดียวนำทาง กระทั่งเห็นเงาตะคุ่มของบ้านหลังหนึ่งตั้งโดดๆอยู่ไม่ไกลนักผอ.วินัยที่เดินนำหน้าเกิดจุดชะงักแล้วเอ่ยขึ้น มาทำงานที่นี่นะอันตรายนะ พ่อกับแม่เราเขาได้บอกหรือเปล่า ทั้งจากไฟป่า สัตว์ร้ายแล้วพวกชาวบ้านที่ไม่ถูกกับเจ้าหน้าที่ ไอ้ที่น่ากลัวที่สุดเห็นจะเป็นพวกขนยา เส้นทางสายนี้เป็นสายหลักที่มันใช้ลำเลียงของ ครับ ชัยตอบสั้นๆในสมองประมวลผลไม่ทัน อย่างเมื่อเดือนที่แล้วเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเกิดไปเจอเอาพวกขนยาเข้าพอดี ตอนจับนะไม่เป็นไรพวกนั้นไม่ขัดขืน แต่หลังจากนั้นสิเป็นเรื่องเลย พวกที่เหลือรู้ข่าวว่าทั้งคนทั้งของกลางยังอยู่ที่นี่เลยพากันมายิงถล่มตายกันเป็นเบือ ชัยขนลุกวาบกลืนน้ำลายฝืดคอเมื่อคิดไปว่าพื้นที่ที่ตนอยู่นี้เหยียบจุดที่ใครตายเข้าหรือไม่และยิ่งใจเต้นไม่เป็นซ้ำเมื่อผอ.วินัยคลาดไฟฉายไปที่บ้านผักให้ดูรูปริศนาตามฝาบ้าน ไม่ต้องนับก็รู้ไม่ต่ำกว่า100รูกำมัง พวกมันมาถึงก็จัดการบ้านพักของฉันก่อนเลย ทันทีที่ผอ.วินัยกล่าวจบเสียงปืนก็แผดลั่นขึ้นโดยไม่มีที่มาไม่มีแสงสว่างอันเกิดจากประกายไฟราวกับมันเป็นเพียงแสงเฉยๆที่ใครเปิดไว้ข่มขวัญและท่ามกลางความสลัวรางเท่าที่ไฟฉายจะส่องถึง ชายมองเห็นร่างของชายชราคนหนึ่งเดินโซเซออกมาจากตัวบ้าน มือข้างหนึ่งกุมท้องมืออีกข้างถือปืน M16 พยายามยกขึ้นและทำท่ากราดยิง แต่แล้วเขาก็มีอาการตัวกระตุกราวกับต้องคมกระสุน ก่อนที่สุดท้ายศีรษะจะสะบัดหันตัวหมุนคว้างและล้มลง ชายยืนตาค้างตัวแข็งทื่ออยู่อย่างนั้นลืมแม้กระทั่งวิธีการหายใจ พวกมันยิงเข้าไปในบ้านกะเอาให้ฉันตายฉันแค่บาดเจ็บยังออกมาสู้ได้ ยิงพวกมันได้2 ศพแต่สุดท้ายกระสุนเม็ดหนึ่งก็วิ่งจ่อเข้ากะโหลกพอดี ผอ.วินัยเล่าต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทว่าตัวละครในเรื่องเราเหตุใดจึงฟังดูแปลกๆร่างที่นอนฟุบอยู่ตรงระเบียงค่อยๆยันกายลุกขึ้นยืนจังกา ยกมือขึ้นชี้หน้าชัยก่อนเลื่อนให้หันไปมองผอ.วินัยที่ยืนอยู่ด้านข้าง ความจริงกายละเอียดของชัยหลุดออกจากร่างตั้งแต่เห็นหน้าคนบนบ้านพักชัดถนัดตาแล้วเพราะนั่นมันผอ.วินัยชัดๆและเมื่อหันมามองด้านข้างผอ.วินัยผู้เล่าเรื่องก็อยู่ในสภาพไม่ต่างจากคนด้านบน ทั่วทั้งตัวมีแต่รูกระสุนและเลือดที่ทะลักออกมาไม่ยอมหยุด หน้าผากขวาเยื้องไปทางขมับมีรูโหว่เลือดและมันสมองดันตัวไหลออกมาเมื่อเกิดช่องว่าง พอมันจัดการผอ.เสร็จพวกมันก็ยิงพวกเราที่ได้ยินเสียงปืนแล้วเข้ามาช่วย เรายิงสู้กัน ฝั่งมันก็ตายฝั่งเราก็ตายเหมือนกัน คราวนี้เป็นเสียงพูดของใครคนหนึ่งจากอีกฝั่งชัยหันไปมองทันทีทั้งที่ใจห้ามดังลั่น จุดนั้นไม่ห่างจากตัวชัยเกินไปกว่ามือเอื้อมถึงเจ้าหน้าที่ 3-4 นายในสภาพร่างแหลและเป็นรูพุนยืนเลือดอาบเมื่อมองบ้านพักของผอ.นิ่งก่อนที่ทั้งหมดจะหันมามองชัยเป็นตาเดียวพูดขึ้นพร้อมกันปานร้องประสานเสียง ทำงานที่นี่มันอันตรายนะไหวหรือเปล่า <laughs> นั่นคือสิ่งสุดท้ายที่ชัยจำได้เพราะหลังเสียงหัวเราะแบบแหบแห้งเย็นเยือกอนุสติของเขาก็หยุดทำงานไปในบันดล มาสะดุ้งตื่นเอาในตอนเช้าเมื่อมีคนมาสะกิดปลุกชัยเห็นก็จำได้ว่าเป็นน้าหนามน้องชายของแม่ที่ทำงานอยู่กรมป่าไม้เช่นกัน น้าหนามถามเสียงตื่นว่ามาทำอะไรที่นี่และที่สำคัญนึกพี่เรียนอะไรถึงมานอนทับที่คนตายแบบนี้ มาตั้งแต่เมื่อไหร่น้ากะว่าจะจัดการเรื่องไฟป่าเสร็จจะโทรไปถาม เดี๋ยวว่าขับรถเข้ามาในหน่วยถึงเห็นเองนอนนิ่งอยู่หน้าบ้านผอ.เขา มาถึงแทนที่จะโทรบอกที่นี่ไม่มีคนอยู่สักคน มา เมื่อคืนครับ แล้วก็เจอผอ.วินัยกับพวกด้วย เท่านั้นเองน้าหนามถึงกับหน้าเสียเดี๋ยวมองไปรอบกายพางพยุงให้ชัยลุกขึ้น ไปไปอย่าไปพูดถึงเขาอย่าพูดเรื่องนั้นไม่มีคนอยู่ก็เพราะผอ.กับคนอื่นๆออกมาหลอกหลอนนั่นละ โอ้ยตอนเป็นคนก็ยังดีๆแท้ๆพอเป็นผีแล้วโคตรเหี้ยนเลย ก็แม่บอกว่าพ่อฝากผมไว้กับผอ.วินัย ชัยยังคงพูดพร่ำดังคนจิตเสื่อมผอ.ผอเอออะไรล่ะพ่อเองฝากนะให้เอาเข้าทำงานที่นี่ ตอนนี้ยังไม่มีผอ.ใหม่เข้ามาประจำหูเพี้ยนไปใหญ่แล้วนะไอ้ชัยเอ๋ย ชัยสับสนแบบคูณร้อยเข้าไปใหญ่ แล้วเขาฟังยังไงแม่พูดอีกท่าไหนจึงได้ยินเป็นฝากไว้กับผอ.เอาอะไรในได้ แต่ที่แน่ๆหายดีจากอาการจับไข้หัวโขนเมื่อไหร่ชัยจะกลับเมืองหลวงทันทีไม่ทำมันแล้วงานที่นี่เพราะขนาดผีผอ.และเจ้าหน้าที่คนอื่นยังบอกเลยว่ามันอันตราย เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ มันอันตราย ขอบพระคุณครับ
และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงไปเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะชอบกันนะครับ ผิดเพี้ยนไปแต่อย่างใด แอดมินก็ขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ร่วมสนุกได้โดยการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคย หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะหลอนไปกับพวกเราในค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ